สามสิบกีบก็มาไข่ลังพี่น้อง ให้เขาตัวใดนะครับผมนี่ ครับสวัสดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้คู่สู้คนนะครับมื้อนี้ช่องวิทยาพาแดกนะครับผมมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนี่ ซอยจุ๊ตับนะครับพี่น้องซอยจุ๊ตับกับ หมักไข่หลังนะครับพี่น้องครั้งแรกนะครับที่กินจุหมักไข่หลังนะครับบ่รู้ว่ารสชาติเป็นแบบใดนะครับบ่ทันได้ซิมเนี่ยพี่น้องนี่ ซอยมาแล้วก็วางเลยนะครับครั้งแรกของวิทยาพาแดกนะครับผมแล้วก็ตับ มื้อนี้มีแต่เครื่องในล้วนๆครับพี่น้องแล้วก็สามสิบกีบนิดนึงนะพี่น้อง บ่ต้องพิธีรีตองอิหยังนะครับสำหรับวิทยานะครับผมนี่ แก้วกับคนมาแล้วนะครับพี่น้องเอา เดี๋ยวผมใส่อีกก่อน นี่ มันจังแสบพี่น้อง เอานี่ ข้นๆดีก็ใส่ลงไปแล้วพี่น้อง ของแถมพี่น้องแซ่บๆเลยพี่น้องข้นๆผมคิดว่ามันข้นนะพี่น้องมา สำหรับวิทยานะครับบ่ต้องพิธีรีตองนะครับพี่น้องใส่น้ำเก๊กฮวยก่อน มาพี่น้องมา ใส่ตับมันก่อนนะพี่น้องเนาะ นี่ มันหวานเลยพี่น้องจ่วยเลยนี่ หืม สไตล์วิทยาก็คือ ขมแปรตาย อืม ฮะพี่น้อง เบิ้ลบอลเลยนะพี่น้องนี่มะไข่ลัง ครั้งแรกนะครับที่การกินมะไข่ลังนะครับ แล้วก็ตับเหลือตอนบักใหญ่เลยพี่น้อง นี่ เฮ้ยพี่น้องมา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  พันบังกูดู สามสิบกีบพันตับนะครับ กรอบนอกดุมในครับอ่ะ อืม สุดยอดพี่น้อง ไม่ได้กินโดนเติบเลยเด้อพี่น้อง ซอยจุ อยากหลายอย่างหลายแนวนะครับ หาซื้อกันยากพี่น้องข้างใน เขาไม่อยากขายให้ครับ เพราะว่า คนอื่นสิบ่ได้กินน้ำเนาะพี่น้องเนาะแนวแสบเขาว่า <laughs> ว่ากันไปนะพี่น้องเนาะ นี่เอา อืม เอานี่ลองเบิ่งไปเนี่ย <laughs> ครั้งแรกนะครับนี่มาไข่หลังนะเอาลองเบิ่งพี่น้อง ใส่ซอนดีกว่าพี่น้องนี่ มีใส่น้ำ นะครับ มันจะเป็นรสชาติจังไงพี่น้องเนี่ย นี่ จับตัวพี่น้อง กินกับน้ำเก็บเก็บห้วยนะครับหวานๆนะครับพี่น้อง อืม แซ่บ พี่น้องเอ้ยมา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  นี่ตอนใหญ่ๆเลยพี่น้องเนี่ย นี่พี่น้องสดเอาได้ผม ผมแปลใจเขาอะ บรรยากาศเป็นใจครับพี่น้อง พายุเข้าครับ อืมพี่น้องเบิ่ง มันมันตอนธรรมดานี่พี่น้องเบิ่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 ง ตอนสามหล่อถึกเรียกกูนี่เนี่ยนี่ สดแจ่วปะเนี่ยรู้จัก ตับสดๆแดงๆเลยพี่น้อง ของแซ่บนะพี่น้องเนาะ เอา ลองเบิ่งคนดู นี่ สามสิบกีบ ใส่มะขลัง สามสิบกีบก็มาไข่ลังพี่น้อง แซ่บๆเลยนี่ ลองเบิ่งพี่น้องลองเบิ่ง ไม่เขาตัวใดนะครับผมนี่ มันจะรสชาติเหมือน มันก็ตับแหละพี่น้องแต่ว่า มันจะบ่หวานคือตับ อ่ะมามามาพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง บรรยากาศก็ได้นะครับ วันหยุดมื้อนี้ วันหยุดบรรยากาศดีๆนะครับผม แต่ว่าซักผ้าบ่ได้ <laughs> บ่อย่างแรกกันซัก อืม ตับหวานๆนะครับ แซ่บๆนำกัน ต้องขอโทษขออภัยนะครับสำหรับคนที่บ่รับประทานดิบนะครับผมก็ อีสานแท้คือว่าพี่น้อง นี่พี่น้อง ตับหวานๆเลย มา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  ซื้อมาโลครึ่งพี่น้อง เพราะว่าซื้อหน่อยเพิ่นบ่ให้นะครับ เพิ่นว่า ซื้อหลายจังให้ว่าซั่นก็เลยได้ซื้อมาโลครึ่ง เอาอย่างเนาะพี่น้องเนาะของซื้อของขายคือว่าล่ะ ซื้อมาโลครึ่งบ่มีเนื้อพอขีดนะพี่น้อง มีแต่ตับ มีตับกับบักไข่หลังนะครับพี่น้อง อืมน้ำเก๊กฮวยหวานครับพี่น้องเอ้ย เอา อีกจักตอนสองตอนนะครับ นี่พี่น้อง เอาลงไปจังสิเลย เนี่ย หวาน <coughs> ขึ้นดังเลยพี่น้อง เอ้า เกือบมันตาย เอาอีกจะคำหนึ่งพี่น้องเนี่ย จะคำหนึ่งนะครับผม กินพอหอมปากหอมคอนะครับ สำหรับคนที่บ่รับประทานดิบกะ บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง แต่กะ ทั้งที่ดีกับปรุงให้มันสุกก่อนนะครับ อ่าแต่ว่าสำหรับผมกะถ้ามันสุกอ่ะมันบ่แสบนะครับผม ความแสบมันบ่เหลือนะครับ อืม อืม มันหลายนะครับพี่น้องซื้อมาโลครึ่งน่ะ จังไหนก็บ่เบิดอยู่แล้วล่ะเนาะกินซ้ำสมมาภาควันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะพี่น้องกินข้าวแซ่บนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ กะ ซ้ำนี่แล้วพี่น้อง นะครับ สำหรับอ่าพี่น้องที่ กดไลค์ให้วิทยาพาแดกนะครับถือว่าให้กำลังใจ เป็นกำลังใจชั้นดีให้วิทยาเฮ็ดคลิปต่อต่อไปนะครับผม อ่า ตอนนี้ก็พายุเข้านะครับผมพี่น้องให้ระวังตัวระวังตนนะครับอ่าบ้านบ้านที่อยู่ติด อ่าแม่น้ำนะครับกะ พยายามเบิ่งข่าวนะครับเบิ่งข่าวว่าน้ำมวลน้ำมาจากทางใดทางไหนมาสะสมในพื้นที่เฮาบ่นะครับพี่น้อง เอ้าบ่มีหยังหลายพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับ ซอยจุนะหมักไข่หลังกับ ตับหวานๆนะครับผมแซ่บที่หนึ่งพี่น้อง ไปแล้วครับผมพี่น้องเมนูต่อไปวิทยาพากินหยังนะครับรอชมนะครับผมไปแล้วสวัสดีครับผม